สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกโอ้โหค่ำแล้วนะคะ เอฟ ซี เราว่าจะมาหา เหยื่อเทานะคะหาปลาโหนดปลาน้อย แต่คุณแม่ก็ต้องลงไปเก็บผักกันจองก่อน อันนี้พ่อนิ่มตึงน้ำไว้นะคะ ตึงน้ำใส่ผักกันจองนั่นเองนะคะไป เดี๋ยวเราจะ เก็บผักกันก่อนนะคะอันดับแรก โอ้ เดี๋ยวหาทางลงก่อน ผักก้านจองก็เก็บแป๊บเดียวก็พอแล้วล่ะ โอ้อันนี้ต้องมาเกาะข้าวแล้วนะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่ายังไง คุณไม่ต้องมาเกาะข้าวนะคะเพราะว่า มันล้มนะคะใส่น้ำแล้วนี่ แถวนี้มันสุกหมดแล้วค่ะแล้วก็เกี่ยวขึ้นเลยนะคะตรงนี้นะ แล้วก็เอาน้ำใส่แบบนี้แหละ นี่นะคะมาเก็บกันเลย เอาเฉพาะดอกนะคะเพราะว่า ผักมันเยอะแยะ ดู ดอกที่บานก็บานแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็คงพอ ส่วนพ่อนิ่มก็ไปยกยอรอนะคะ ถ้าไม่งั้นแล้วมันจะมืดก่อน ได้สักไม่ต้องเยอะหรอกค่ะพอได้ใส่เทานี่แหละ โอ้เยอะมาก ผักเรา เยอะมากเลย เอาแต่หนุ่มๆเลยก็ได้ค่ะนี่ หนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยเลย ถ้ามันสูงแล้วก็เด็ด ไม่ต้องยาวนะคะ โอ้โหเยอะมาก อันนี้เป็นรวงข้าวนะคะนี่ โอ้ยงามมากค่ะเสียดายหอยมันกินเนาะ ถ้าไม่งั้นตรงนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะแปลงนี้ยาวไปถึงนู่นค่ะต้นไม้นู่น เสียดายหอยกิน แต่ก็ยัง ปลูกผักทันนะคะนี่ ก็ได้น้องอั๋นกับพ่อนิ่มนะคะช่วยกันปลูกลองอันนี้ถือว่าทดสอบนะคะ ก็สำเร็จ ถ้าเราจะปลูกเพิ่มก็คือ เกี่ยวนะคะข้าวออกแล้วก็สามารถ ไปเอามาใส่อีก ตรงนามีเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปเอามาใส่ให้เต็ม ให้เต็มแปลงถ้าไม่เต็มก็ให้ได้เยอะกว่านี้ค่ะ ไม่แน่ดอกเขาอาจจะร่วงลงนะคะก็อาจจะขยายพันธุ์ ในนี้เองเลย ถ้ามันเต็มแล้วก็อาจจะไม่ดำนาก็ได้ค่ะจะให้มันเป็น แปลงผักก้านจองเลย นี่ค่ะ เอฟ ซี เก็บแป๊บเดียวเต็มตะกร้าละ โอ้ยมันมืดสามเช้าก็ไม่เข้าคอกสักที ผู้ไม่ได้เอาไปนะ ผู้ถังกะละมัง แห้งแล้ว ปูปูบนนะ โอ้พ่อนิ่มจุกเอาได้หลายแล้วเนาะ โอ้โหปูเยอะมากเลยนี่ มืดแล้ว กลับเถอะจะไม่เห็นอะไรแล้วไม่ได้เอาแบตเตอรี่มา นะคะหน่อไม้คุณแม่ก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ได้เยอะอยู่ประมาณ สองโลนี่แหละนะคะ นี่นะคะมาดูสามสาวกันก่อน เป็นไงบ้างลูก พ่อนิ่มไปไหน โอ้ ก่อไฟให้สามสาวแล้วนี่ลุกเลย ว่าไง มืดมากเลยนี่ นู่นนะคะรุ่งเรือง สีสุกมานี่ลูกมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว นี่ นี่ค่ะแม่เขา ดูก่อนค่ะ เอฟ ซี ท้องหรือเปล่าแต่ท้องทำไมใหญ่มากโอ้ยมากัดทำไมขากล้องแม่นี่ฮะ มันอ้วนหรือเปล่า ผ่านแล้วนะคะวันที่ห้านี่รออีก กี่วันเนาะ เอฟ ซี เอ้ย ว่าจะท้องลมนี่แหละเนาะโอ้ ดูลูกเขาใหญ่มากค่ะทุกคนโตวันโตคืนเลยนะคะสีสุกนี่กินเก่งด้วย กินนมด้วยนะคะนี่ป๊าด ดูขา ขาใหญ่มากเลย แน่พูดถึงปั๊บก็จะหากินนมอีกแล้ว อันนั้นชอบมากเลยนะคะนะ ชอบไฟมาก ฟิงไฟแล้วน่ะ ก่อนเพื่อนเลยจะประจำตำแหน่งแล้วก็นอนตรงนั้นเลยนะคะน่ะ ลุงเรืองมาหาแม่เร็วมะ มาเร็วค่ะมามาหาแม่หน่อย มาหาแม่หน่อยอ้วนจนท้องกลมเลยค่ะ <laughs> น่ารักมากเลย ขนเยอะด้วยนะคะ รุ่งเรืองจะขนเยอะ มังมี จะกินไปถึงไหนลูกฮะ จะกินไปถึงไหน นี่นะคะ พี่หวายก็ โอ้ย พี่หวาย ยามนะคะนี่ยามชั้นดี จะอยู่ตรงนี้แหละ อีกตัวไปไหนเนาะ นี่ค่ะ โอ้โห อ้วนนะคะ จนเป็นป่องๆเลย รอลุ้นนะคะ อีกสิบวันหรือวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะว่าจะคลอดหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่จะให้หมอมาดูนะคะ มาตรวจดูสิ สงสัยมากเลยทุกคน ท้องเขาก็โตมากเลยค่ะ แต่เขากำหนดอยู่ในใบเนี่ยบอกว่าห้าพฤศจิกายนนะคะกำหนดคลอดแต่ผ่านมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณหมอมาดูอยู่ โอ้ แน่แน่แน่ เดี๋ยวเขาหักนะน่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ